Ahang panaiem hulasang <laughs> gadhi sesapatiiyo apaj abaktiberi yendang e kehang sanaami e kehangng nasanaamiretii yentang e kehangng sanaami e kehangng sarami e kehangng รติปริยันตังเอขจังสารามิเอขจังนัสารามิอัปติปริยันเตเอกเจเวเมาติโกเอขเจนิเพมาติโกรติปริยันเตเอขเจเวเมาติโกเอขเจนิเพมาติโกโสหังหังพันเตตาสังอัปตินังสุตันตาปริวาสังยาจามี อหังพันเตสัมหูลาสังคาติเซสะอาปติโยอาปฏิจิงอาปติปริยันตังเอกัตจังชานามิเอกัตจังนัชานามิรติปริยันตังเอกัตจังชานามิเอกัตจังนัชานามิอาปติปริยันตังเอกัตจังสารามิเอกัตจังนัสารามิรติปริยันตังเอกัตจังสารามิเอกัตจังนัสารามิ อาปติปริยันเตเอกเจเวมาติโกเอกเจนิเพมาติโกรติปริยันเตเอกเจเวมาติโกเอกเจนิเพมาติโกโสหังทุติยมปิพันเตสังขังตาสังอาปตินังสุทธันตะปริวัสังยาจามีหังพันเตสัมผูลาสังคาติเซสะอาปติโยอาปจชิอาปติปริยันดังเอกจังชานามิเอกจังนาชานามิ รติปริยันตังเอกจังชานามิเอกจังนัชานามิปฏิปริยันตังเอกจังสรามิเอกจังนัสรามิรติปริยันตังเอกจังสรามิเอกจังนัสรามิปฏิปริยันเตเอกเจเวมัติโกเอกเจนิเพมัติโกรติปริยันเตเอกเจเวมัติโกเอกเจนิเพมัติโกหัง So hang tatiyampi bante sang hang tasang apadinang sudantapariwasang yacami.